สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ
บ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผม
วันนี้นะคะเราก็มีกล่องของขวัญนะคะ
โอ้
จากพี่หน่องเยอรมันนะคะ
โอ้
มา
อันนี้พี่หน่องฝากบูมน้อยกับพี่หมวยมาให้นะครับผมก็ต้องขอบคุณบูมน้อยด้วยเนาะที่แบบว่าอุตส่าห์เดินทางจาก
มาให้ครูติ๋วนะคะ เป็นธุระถือมาให้
จากบ้าน มาฮอดธาตุพนมเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ก็พี่หน่องก็ยังใจดีเนาะอุดหนุนไก่ทอดด้วยเมื่อวาน
แล้วก็อืม ใช่แล้ว แล้วก็ขอบคุณพี่หมวยที่ห่อให้ด้วย นะครับ
ดูกัน
แล้วก็ขอบคุณพี่หน่องด้วยที่ส่งของขวัญมาให้เลยนะครับผม
บีบมา เพราะว่าอย่าง
ส่ง ส่งตรงจากเยอรมัน อันนี้เป็นของขวัญของครูติ๋วนะครับ
อ่าเลยค่ะ
ของครูติ๋วนะครับผม
บ่าวเบียร์มาเป็นเพื่อนรุ้น
เออเป็นรุ่นเดี๋ยวว่าอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรนะครับ
แกะเลยนะคะ ว้าวว้าว
มีห่อพ่อ
อืม
โอ้
ยังยังยัง
อีหยังล่ะ
แกะไม่
อีหยังเนาะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
เสือเงาบ่
มันดังก๊อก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 นะ นาฬิกาไหม <laughs> อ่ะเขาให้เพื่อนดาว เพื่อนดาวถูกให้จุ๊บหนึ่งที
กระเป๋า อ่ากระเป๋า
ทำไร
แกะของขวัญ
มันมาจากไหนเนี่ย
มาหาลูก
อืม นึกว่าหนูไปกับแม่มา
หนูไม่ไปกับแม่เหรอ
โอ้วันใหม่ก็อยากรู้ด้วยว่าอะไรนะฮะ
อืม
เหนื่อย
ทำไมเหนื่อย
วิ่งมา
เอาเพื่อนเพื่อนไอ้นั่นเหรอ เพื่อนไม่เล่นด้วยเหรอ
คู่ ทั้งคู่
เพื่อนไม่เล่นด้วยแล้วเหรอ
อ่า
ไหนหนูว่าจะทำการบ้านไงทำไมหนูไปเล่นกับผู้
ไง ไม่มีทางไม่ทำเด็ดขาด
ลุ้นกันนะครับผม
โอ้ย โอ้โห มีบอกว่าระวังแตกด้วยนะคะ
โอ้ตรงอย่างคือตรงนั้นมาเลยนี่
อืม
ไม่แกเห็น เอ้า
อ่า
เพลงเยอะจังเลยพี่เบียร์
อืม ลุ้นกัน ลุ้นอยู่นี่
อืม คนใหม่แบบยิ่งอยากดูมาก <laughs> อะไรยิ่งตื่นเต้น แอนแอน
แต่หน้าหนูจริงนะ
แอนแอน
ยังนะรองเท้า
มันไม่
กระเป๋าอันนี้อะไร
เอ้า ตามมาทำไม
มีกุญแจ
อ๋อ
เจ้าเด็กดื้อดิ
ด้วย
กระเป๋ายังไหนแก้มาเลย
บอกแม่แล้วนะบอกแม่เราแล้ว
กระเป๋าใบเล็ก
ดี
โอ้
กระเป๋าใบจิ๋วนี่เลยค่ะ
เอ้ยเขาก๋วยเตี๋ยวเลยไหม
น่ารักน่ารัก
อะไรเนี่ย
ง่ายปะง่ายไหม
พี่จะได้ออกไหน
ก็ทำอย่างนี้เหรอ
ว้า ไม่แล้ว
อ่า ข้างในก็
เอ้า
อ้าว
นี่ยังอยู่
มีสาย มีสายกระเป๋านะคะ แล้วก็
เอ้า
มี นี่ด้วยเนาะ มันมีสาย sport bra กับสายธรรมดา
เอ้าคือเห็นยัง
แล้วก็มีกล่อง โอ้โห
<laughs> กล้องยัง
กล่องแบบเซอร์ไพรส์มาก อ๋อ
อ้าว
เป็นกล่องตัง โอ้โห
โอ้
มันเปิดออกมา โอ้ มันเปิดได้ด้วยนะคะทุกคน
โอ
เปิดได้แบบนี้หรอ
้
อ๋อมีเม็ดโฟม
มีตังข้างในด้วย
มีตังให้ด้วย
มีกระเป๋า
สวยมากๆเลย
แกะเอาได้ไหม นี่กระดาษทิชชู่เลย เฮ็ดเองหรือไงนี่
ไม่นั้น ไม่หวยกับบูมนอกเอ็ดหรอ
โอ
อ๋อ้
มีเงินเป็นม้วนด้วยนะแต่แต่หากเขาบริม้วนแบบ ดึงออกมาเป็นเงินดิ
อ๋อ
อ๋อมีตังค์ด้วย
มีตังด้วยนะคะ
เงินรูด
นี่เลย โอ้ย มันเป็นเม็ดโฟม
นี่มันเหรียญมาเนี่ย
มีเงินเหรียญเพิ่ม
นี่ยัง เหรียญพอ
ซื้อเม็ดโฟมใส่อย่างดีนะคะ แบบน่ารักมาก โอ้ย ตีแหงบ่ได้ มันปิวใส่เฮิน
อืมอะไรเนี่ย
อืม อ่ะเพิ่นดึงลงเลย ม้วนอย่างดี
ห่อคอเลยเนี่ย
เป็นมาลัยได้เลยนะ
โอ้ ยาวมากทุกคน
มันจะใบอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันจะใบนับมาหัน
เก้าสิบ
สองร้อย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเอา
สามร้อย
ขาดก่อน หกเท่าไหร่ละ
สิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ด แปด เก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก อันนี้เท่าไหร่นะยี่สิบหก
ยี่สิบหกเหรอ
พันหนึ่งเหรอ เออพยาดอก
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยเก้า
เออ
เออถ้าจะบอกอ่ามีแบงค์ห้าสิบด้วยนะคะ อ่ะ ไม่นับละ <laughs> มันแบบ
โอ้เกิดในคักให้แน่
<laughs> คนทำก็แบบ
พูดอ่ะ เนี่ยพวงมาลัยเลยเนี่ย
เออเนี่ยเยอะมาก
โอ้ใช้นางเห็ดมาคักเลย
สงสัยใช้เวลาทำมากเลยนะ
โอ้
คนเซอร์ไพรส์นะ
นะ
ไอ้พ่อ
เออ
มันบอกว่า
ไม่น่าพากันหัวเราะ
จะดึงแห้งเนาะ บอกว่าจะดึงแห้งเลยเด้อเนาะค่อยดึงเด้อนะค่อยแกะ
<laughs> อ๋อที่จริงนะเพื่อนน่ะให้ค่อยๆดึงจากใบนี้ขึ้นมาใช่ไหม
เออ อ๋อ
แต่ว่าแก
มีเงินตังเหรียญอีก
เงินเหรียญพ่อไหม
นี่นะ
จักอยู่มุมใด
ต้องเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืมเป็นให้เป็นของกับกระเป๋าเนี่ยบ่ เอาเก็บเก็บไว้
นี่เลย
ใส่กระเป๋าไว้เนาะ มา
อ่ะจะแปะ
จับไปดีๆม้วนให้ไหมแล้วแบบนี้
กลัวนะ
ม้วนให้ไหม นี่นะ
ไม่ก็ได้ ไม่ม่วนก็ได้
อืม
ไม่ม่วน
เฮ็ดเองความเลยเนี่ยกล้องกับปาดเองอีก ตามม้วน ใส่ไว้
เอาม้วนเก็บไว้ ก็สิใช้เวลาติดนานมาก
อืม ติดหน้าเลยเนาะ
ติวแล้วติวอีกอยู่ใบนี่นะที่เลขหกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง
อืม
ติวแล้วติวอีก อ่ะม่วน
อ่าโอเค
โอเคนะคะ
ก็ขอบคุณพี่หน่องมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆค่ะ กระเป๋าก็น่ารักมากเลยเนาะ
อืม
พอดีแบบหิ้ว
ที่จะไปใช้เงินไหนเลยเนี่ยใช้โทรศัพท์ก็ได้
ใส่โทรศัพท์กันได้ มีสายด้วยนะคะ สายมีสายคล้องน่ารักน่ารัก โอ้มันมีหลายสาย มีสามสาย
ตามสายให้เลือก
มีสามสายให้เลือก ขอบคุณพี่หน่องมากๆนะคะ ก็ขอให้รวยๆเฮงๆ มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปนะครับไปตลาดเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับผม
จะไปขายของต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ